สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่องน้องขี้หวงจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อืม อยากกินขนมจัง จ๋าอยากกินขนมไหม
อยาก
เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้นะ โอเคไหม
โอเค
โอเค แม่คะหนูขอเอาไปซื้อขนมนะคะ จ้ะ ระวังรถด้วยนะ ค่ะ อืมขี่รถจักรยานไปดีกว่า ขี่จักรยานคู่ใจไปดีกว่า ไปซื้อที่ร้านยูมาร์ทร้านประจำ ไม่ค่อยมีรถเลยนะวันนี้ พี่จีนคะจ๊ะ วันนี้มีเค้กช็อกโกแลตไหมคะ มีจ้าเพิ่งเติมเลย โอเคค่ะ เค้กช็อกโกแลต ช็อกโกแลตของเรา น้องจะกินอะไรนะ เดี๋ยวซื้อเป็นมั่วๆแล้วกัน น้องน่าอยากกินไอติม น้องน่าจะกินไอติมแหละ เอาไอติมรสเอาไอติมรสสตรอเบอรี่ โอเค เอาสองอย่างใช่ไหมจ๊ะ ค่ะ นี่จ้า ขอบคุณค่ะ เอ้าทำไมกด โอเค ไปดีกว่า ดีจังวันนี้ไม่ค่อยมีรถ ไม่มีรถเลยดีกว่า ก็เลยข้ามถนนได้สบายสบาย ลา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 ถึงบ้านแล้ว เอาขนมไปให้ใจกินดีกว่าอืม จ่ายนั่งทำอะไรอยู่นะ จ่ายพี่กลับมาแล้ว
พี่ซื้ออะไรมาให้
ซื้อไอติม อ่ะ เอาไป
รถอะไร
รสสตรอเบอรี่
ขอบคุณครับ
โอเค ของพี่เป็นเค้กช็อกโกแลต จ่ายกินเค้กช็อกโกแลตไหม
ไม่กิน
โอเค เดี๋ยวกินแล้วก็ดูช่อง Shanamonroll ไปด้วยดีกว่า อืม เปิดคลิปไหนดีนะเอาคลิปล่าสุดเลยละกัน
ไอติมอร่อยจัง
ไหนอะพี่ขอกินด้วยสิ
อ่ะ ไม่ให้
แต่ว่าพี่เป็นคนซื้อนะ
แต่ว่าใจไม่อยากแหว่ง
แต่ว่าพี่อุตส่าห์เอาตังของตัวเองไปซื้อให้เลยนะ
ก็นี่มันเป็นของใจที่ที่ใจไม่แบ่ง
ได้ จำไว้ แม่คะเอาทำไมประตูเปิดไม่ได้ แม่คะ อะไรจ๊ะ หนูซื้อไอติมมาให้ใจแล้วใจก็ไม่ยอมแบ่ง
ก็ใจไม่อยากแบ่ง
มีอะไรก็แบ่งกันกินสิลูก
ไม่เอา
น่ะเห็นไหมแม่ก็ดูสิบอกให้แบ่งก็ไม่แบ่ง อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนเย็นแม่ซื้อให้อีกทีแล้วกันคนละแท่งเลย เย้
ฮะ พี่จะแย่เลย
ก็พี่จะได้กินไอติมไง
แต่ใจได้กินสองแท่ง
เออจริงด้วยแม่คะนั้นแม่ต้องซื้อให้หนูสองแท่งนะ จ้าจ้าจ้า นั่งดูต่อดีกว่า แม่ครับ
อยากกินไข่เจียวอ่ะ
ได้จ้านั้นนั่งรอเลยนะเดี๋ยวแม่ทำให้
ไข่
ครับ
โอเคครับ แม่รีบไปทำเลย
จ้าจ้าจ้า หืมรีบนะเราอะ แบ่งพี่กินได้นะจ๊ะ
ไม่แบ่ง
อ้าวทำไมล่ะ อืม
เดี๋ยวจะกินไม่อิ่ม
อืม เป็นพี่น้องต้องแบ่งกันสิ อืม
ก็จะเป็นคนขอ
โอ้ย จ้าจ้าจ้า
พี่ซานเอ้ย
เอ๊ะ เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินว่าแม่จะทอดไข่เจียวเหรอคะ ใช่จ้าน้องบอกว่าอยากกิน จ่ายพี่ขอกินด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ใจเป็นคนบอก
อะไรนะ
ก็ใจเป็นคนบอกไง
อีกแล้วนะไม่ยอมแบ่งกันเลยทำไมขี้ห่วงจัง
ไม่ได้ขี้หวง
ถ้าไม่ได้ขี้ห่วงก็แบ่งกันสิ
ไม่เอา
แล้วแต่เลย แม่คะขอกินไข่ดาวด้วยนะคะ จ้าจ้า ไปและไม่อยากเล่นกับคนขี้หวง
ไม่ได้ขี้หวง
แม่ไม่จริง
จริงอ่ะ
จริงอะไรหรอ เอ๊ะจะอ่านหนังสืออะไรดี เนี่ยหนังสือของเราก็มีแต่เรื่องเดิมๆอ่านไปหมดแล้ว เอ๊ะ นี่ไงหนังสือจ่ายเต็มเลย โหเรื่องนี้อยากอ่านไปขอจ่ายดีกว่า จ่ายพี่ขออ่านหนังสือใจหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
ก็ก็เล่มนะมันเป็นของไก่
ทำไมไม่เคยแบ่งอะไรกันเลย อย่าขี้หวงสิ
ไม่ได้ขี้หัวเลย
แม่คะน้องไม่ยอมแบ่งอีกแล้ว โอ้ย ทะเลาะกันทั้งวันเลยนะวันเนี้ย ก็ดูน้องสิคะ จ่ายพี่ขออ่านหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
นั้นวันหลังพี่จะไม่ซื้อของให้กินแล้วนะ
ฮะ เดี๋ยวแต่
ได้จำไว้ ทุกคนคะ ทุกคนเคยมีน้องขี้หวงไหมคะ ถ้าใครมีอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย